สวัสดีครับ วันนี้นะครับจัดส่งน้องไก่นะครับ ทั่วไทยนะครับ ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไรไปดูกันครับ สายพันธุ์วันนี้นะครับก็จะเป็นไก่โปแลนด์นะครับ โดยไก่สายพันธุ์นี้นะครับจะมีลักษณะเด่นอยู่ที่มีจุกที่หัวนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับไปภาคกลางนะครับอำเภอหางน้ำสาคร จังหวัดชัยนาทนะครับผม นี่ โดยสายพันธุ์นี้นะครับก็จะเป็นไก่โปแลนด์ขนเรียบนะครับ แล้วก็มีจุกอยู่ที่หัว มีสองรุ่นด้วยกันนะครับ เราก็แบ่งเป็นสองล็อก เรามาดูรุ่นเล็กก่อนนะครับ อันนี้รุ่นอายุประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ นี่เป็นไงครับ ลำตัวดำนะครับ แล้วก็หัวขาวนะครับ อาจจะมีแซมดำนิดนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีผู้หนึ่งเมียสองนะครับ นี่น่ารักไหมครับ เราก็เจาะช่องระบายอากาศแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็รองพื้นด้วยฟางนะครับ นี่น้องไก่ก็จะตื่นนิดนึงนะครับ โดยสายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงไม่ยากนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วย แล้วก็ปรับตัวได้เก่งนะครับ ก็สามารถทานอาหารได้เหมือนไก่ทั่วไปเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ ตอนนี้ต้องรอผัดขนนะครับ น้องไก่สวยแน่นอนนะครับ นี่เป็นลักษณะขนเรียบนะครับ ขนเรียบหรูเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อโตขึ้นนะครับ นี่ก็จะผัดขนแล้วก็จะสวยงาม ส่วนรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นแม่พันธุ์นะครับ ก็จะมีหนึ่งตัวเนื่องจากตัวลูกค้ามีตัวผู้อยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อไปผสมนะครับ นี่ก็จะเป็นขนดำหัวขาวเช่นเดียวกันนะฮะ นี่ก็ไปตัวเดียวเลยนะครับ กับน้องๆอีกสามตัวนะครับผม นี่ดูลักษณะของทรงผมนะครับ เป็นจุกเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับ นี่มีสีขาวด้วยนะครับ นี่ดำหัวขาวนะครับ ก็ส่องน้องไก่ก็จะนอนแบบนี้นะครับ ตลอดการเดินทางนะครับ น้องไก่ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็การบรรยากาศดีด้วยนะครับ นี่เรามาโชว์น้องไก่ก่อนเดินทางนะครับ เป็นไงครับ น่ารักมากเลยนะฮะ ดูสง่าน่ารักนะครับ ดูนี่ทรงผมนะครับ กับสายพันธุ์ชื่อว่าไก่โปแลนด์นะครับ เลี้ยงง่ายสวยงามนะครับ หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ